เพราะอสังหาดีๆรอคุณอยู่ที่นี่แล้วกับ Northern of Thailand Property นะฮะ วันนี้ผมพามาพบกับบ้านมือสองคุณภาพดีหนึ่งหลังนะครับ อยู่ในโครงการหมู่บ้านคัทลียาหนองจ๊อมนี่เองครับ ตัวบ้านจะสวยขนาดไหน รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมมาเลย เชิญเลยครับ ตัวบ้านอยู่ในโครงการคัทลียาหนองจ๊อมเชียงใหม่ จากตัวเมืองเชียงใหม่เดินทางมาถึงโครงการได้จากหลายเส้นทาง อยู่ใกล้ตัวเมืองเชียงใหม่จากถนนวงแหวนเข้ามาในโครงการเพียงแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ ตัวบ้านออกแบบไว้ได้อย่างสวยงามลงตัว ตัวบ้านกว้างขวาง สร้างด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมแข็งแรงทนทาน มีรปภ.ดูแลความปลอดภัยในโครงการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีสาธารณูปโภคทุกอย่างไว้ให้อย่างครบครัน ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก สอง ที่จอดรถ พื้นที่กว้างขวาง ปลูกอยู่บนเนื้อที่กว่า ห้าสิบหก ตารางวา ความพิเศษของบ้านหลังนี้ มีสวนสาธารณะอยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และวิ่งเล่นของเด็กๆ แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเป็นอย่างยิ่ง สำหรับการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ค่อนข้างสะดวกสบาย เนื่องจากอยู่ใกล้กับตัวเมืองเชียงใหม่ ใกล้มีโชคพลาซ่าเดินทางเพียงแค่ ห้า นาที ใกล้โรงพยาบาลเทพปัญญาเดินทางเพียงแค่ สิบ นาที ใกล้กับเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่เดินทางเพียงแค่ สิบห้า นาที ใกล้กับขนส่งเชียงใหม่อาเขตเดินทางเพียงแค่ สิบห้า นาที การเดินทางไปสนามบินเชียงใหม่ใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาที ศูนย์ราชการเชียงใหม่ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านมือสองคุณภาพดีหลังนี้นะฮะหวังว่าคงถูกใจใครหลายๆคนเลยนะครับผม บ้านสวยจริงๆฮะ สภาพแวดล้อมดีนะฮะทำเลที่ตั้งโอเคนะครับการเดินทางสะดวกสบาย ใครสนใจยังไงติดต่อข้อมูลมาตามช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับเพราะอสังหาดีๆรอคุณอยู่ที่นี่แล้ว